สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังงานบวกพลังงานดีๆให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ หัวข้อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการสื่อสารอะไรกับ ทุกท่าน เรามาเริ่มดูพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านนะคะ อัศวินดาบนะคะ ลัคนาราศีเมถุนตุลกุมค่ะได้นะคะ เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมีความเด็ดเดี่ยว และตอนนี้พลังงานมาเต็มนะคะ พร้อมที่จะ ก้าวเข้าไปแก้ปัญหานะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยค่ะ ห้าถ้วย อยู่ในสภาวะที่ เศร้าเสียใจอยู่นะคะ มีเรื่องมากระทบกระเทือนนะคะ แล้วทำให้ ยังวนลูปอยู่ อารมณ์ยังครอบงำอยู่นะคะ ยังหาทางออกไม่เจอ หรือ อาจจะลักษณะที่มีความ ตั้งความหวังไว้แล้วก็ไม่สมหวังนะคะ เป็น เขาเรียกว่าไม่ได้ดังที่ตั้งใจ แต่จริงๆยังมีทางออกนะคะ หรือสิ่งดีๆที่รอคอย เพื่อนๆอยู่นะคะ ถ้วยที่ยังตั้งอยู่ข้างหลังเพื่อนๆนี่แหละค่ะ อันนี้ตัวยืนยันว่าเพื่อนๆยังมีความหวังที่จะประสบความสำเร็จหรือ ทางข้างหน้า เปิดให้เพื่อนๆได้ก้าวออกมานะคะ หรือ move on จากเรื่องราวที่ประสบอยู่ได้นะคะ อันนี้ ลัคนาราศี ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกค่ะ หนึ่งดาบนะคะ Ace of Wands นะคะ มีเรื่องที่จะต้องถึงเวลาตัดสินใจแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะได้ออกมาจาก สภาวะหรืออารมณ์ ที่ดิ่งดาวเหล่านั้นได้นะคะ แล้วก็ มงกุฎที่อยู่บนสุดของตัวดาบเนี่ยนะคะ เป็นตัวสะท้อนว่าถ้าเพื่อนๆดึงสตินะคะแล้วใช้ เหตุใช้ผลในการที่จะตัดสินใจ เพื่อนๆจะพบทางออกแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ว้าว Strength นะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ โดยตัวตนของพลังงานของเพื่อนๆเนี่ยเป็นผู้ที่มี องค์ความรู้นะคะ มีภูมิปัญญา ฉลาดหลักแหลม และ มีพลัง จิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เป็นคนเข้มแข็งในตัวตนเลยแหละ มีความมั่นใจ ในตัวเองด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ย เพื่อนๆยังมี ทักษะ ในการครองใจคนหรือมีจิตวิทยานะคะ นำมาใช้ได้ อย่างเหมาะสมเลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถควบคุมเหตุการณ์สถานการณ์ได้เป็นอย่างดี เก้าถ้วยเป็น ช่วงที่ บางพลังงานนะคะ เพื่อนๆบางท่านเนี่ยมีความพึงพอใจในตัวเอง นะคะ มีความสุขในชีวิตณตอนนี้ เพื่อนๆผ่านอะไรมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าแบบทดสอบเข้ามา ครบ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพ แต่เพื่อนๆเอาอยู่นะคะ ด้วยพลังงานของตัวเพื่อนๆที่มีความเป็น มีความเข้มแข็งนะคะ มีสติปัญญา แล้วก็มี ศิลปะเทคนิคนะคะ มีจิตวิทยาในการที่จะเลือกใช้ได้เหมาะสมกับเหตุการณ์และผู้คน ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆ เข้าใจตัวเองเป็นอย่างดี รู้ว่าตัวเองมีความถนัดมีความสามารถอะไรชอบหรือไม่ชอบอะไร นะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ย หาความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ยึดติดกับ ผู้อื่น หมายถึงว่าไม่ต้อง รอให้คนอื่นมาเติมเต็ม มาสนใจหรือมามอบความรักให้เรา แต่เพื่อนๆเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ และบาง ท่านก็มีลักษณะแบบ ชอบช่วยเหลือคือมีความสปอร์ตนะคะ สายเปย์ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู กันต่อเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ The Chariot ค่ะ Ace of Wands นะคะหนึ่งไม้10ถ้วยค่ะ ว้าวเลยนะคะ มีความสุขความสมหวังในครอบครัวนะคะ Judgment ค่ะ ห้าไม้นะคะ 8ถ้วยค่ะ 10ดาบ 5ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ 6เหรียญค่ะ ว้าวอีกเลยนะคะเป็น 6ไม้นะคะ วิกตอรี่ได้รับชัยชนะนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น4ดาบค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ มีการขัดแย้งมีความ ทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ลงรอยกันได้อาจจะทั้งที่ทำงานนะคะหรือในครอบครัวหรือกับเพื่อนๆ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้ว ส่งผลนะคะให้ กระทบกระเทือนหรือเพื่อนๆเกิดความรู้สึก เสียใจนะคะ รู้สึกผิดหวังแล้วก็วนลูปกับความคิดนั้น มาได้สักพักหนึ่งนะคะแต่ถ้ายังไม่เกิดก็ อาจจะได้พบสภาวะดังกล่าวนะคะเร็วๆนี้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อนๆอยากจะออกจากปัญหานี้แล้วนะคะหรืออยากออกจากเหตุการณ์ สภาวะเช่นนี้แล้ว และในที่สุดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะหลุดพ้นทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจากความขัดแย้งความเศร้าเสียใจเพราะเพื่อนๆตัดสินใจที่จะจบมันแล้วนะคะจะ move on แล้วและเพื่อนๆทำได้สำเร็จนะคะ10ดาบนี่หมายถึงเรื่องที่มาทิ่มแทงเราไม่ว่าจะการงานการเงินความรักหรือสุขภาพก็ตามเนี่ย จบสิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆและ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มายืนยันนะคะว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำสิ่งดีๆไว้เนี่ยนะคะ เพราะว่า โดยตัวตนนะคะหรือ ที่ผ่านๆมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีงามนะคะ สิ่งต่างๆที่เพื่อนๆโดน เอารัดเอาเปรียบหรือได้รับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะกำลังได้รับการตัดสินนะคะ เรียกว่าเป็นผลแห่งการกระทำเพื่อนๆได้ทำสิ่งดีงามมาก็กำลังจะได้รับผลตอบแทนที่ดีงามในขณะเดียวกัน สิ่งใดที่หรือใครนะคะ ที่ทำไม่ถูกไม่ควรเขาก็กำลังจะได้รับ ผลตอบแทนนั้นเช่นกันนะคะ Judgment เป็น เรียกว่าอยู่ในกฎของการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ สภาวะ ที่เกิดขึ้น นอนไม่หลับคิดมากเนี่ยก็จะจบสิ้นไปเช่นกันนะคะ เมื่อพลังงานเพื่อนๆดีขึ้นนะคะเรียกว่าเต็มมากขึ้น มีการหลุดพ้นจาก ความเศร้าความเสียใจต่างๆนั้นแล้วได้รับความเป็นธรรมแล้วเนี่ย มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะในชีวิตสำหรับคนที่ทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ มีโอกาสเป็นงานที่2ที่3เพิ่มขึ้นนะคะและโอกาสนั้นเนี่ยจะ ออกดอกออกผลหรือว่า ทำให้นำมาซึ่งความสำเร็จด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีความเป็นไปได้ว่าจะ ได้โอกาส เป็นงานใหม่นะคะหรือเป็นงาน ขยายสาขาและจะทำให้ประสบความสำเร็จได้เช่นกันมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความเด็ดขาดนะคะแล้วก็ The Chariot เป็นผู้ที่มีสติปัญญาอย่างที่ เราได้ดูพลังงานตัวตนกันไปใช่ไหมคะจาก Strength ก็ตามเนี่ยเพื่อนๆมีสติปัญญานะคะแล้วก็มีการจะได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเรียกว่าชีวิตเนี่ยตอนนี้พลังงานกำลัง ดีขึ้นดีขึ้นนะคะพอเราออกจาก ภาวะสภาพปัญหาต่างๆได้แล้วเนี่ย เรากลับมาดึงพลังงานดีๆของตัวเองขึ้นมาได้ความเป็น Chariot นี่แหละกำลังเติมเต็มเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆเองมีความ powerful นะคะ แล้วพร้อมที่จะ ก้าวต่อไปแล้ว บางท่านอาจจะได้เดินทางจริงๆด้วยก็เป็นไปได้นะคะแล้วเป็นการเดินทางที่จะนำความ สุขความสำเร็จมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะตัวนี้เลย สิ่งที่เพื่อนๆกำลังคิดตัดสินใจทำ หรือ สิ่งที่ได้ ทำไปแล้วนะคะ มีการ ลงมือลงแรงทำไปเนี่ยจะได้รับผลความสำเร็จแล้ว เป็นลักษณะความสำเร็จที่คนรอบข้างชื่นชมด้วยนะคะ เพราะ หกไม้นี่หมายถึงออกรบ เราได้ชัยชนะกลับมานะคะ และ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการสื่อสารก็คือ เพื่อนๆจะมีความสุขในครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มี ความสดใส นะคะมีพลังในการที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าและพบกับความสุขความสำเร็จได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวขอ เพิ่มนะคะเป็น ไพ่ Oracle นะคะ เอามาดูกันนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆอีก ร่ำเรียนค่ะ กำลังวังชา โอ้ไพ่ Victory อีกแล้วนะคะชัยชนะ อำนาจค่ะมีความ powerful มาก แล้วก็ครูใหญ่นะคะ มีการ เพิ่มเติมความรู้หรือไปฝึก หรือลงคอร์สนะคะ มีการฝึกงานก็เป็นไปได้เพราะว่า เพื่อนๆเป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะมีการพัฒนาตัวเองอย่างตลอดเวลานะคะ คนที่มีความรับผิดชอบที่ดีนะคะได้รับความไว้วางใจ เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ กำลังวังชาก็คือตัวเพื่อนๆเป็นคนที่มี กำลังในตัวเอง มี powerful มากๆเลย ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆผ่านพ้น ความดิ่งดาวความเศร้าต่างๆมาได้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถดึงพลังกายและใจขึ้นมานะคะ มีไฟในการใช้ชีวิตมีพลังงานชีวิตนั่นเอง เป็นช่วงที่เพื่อนๆสามารถดึงพลังงานขึ้นมาได้แล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยตัวตนเป็นคนมีอำนาจในตัวนะคะเพราะว่ามีพร้อมทั้งเรื่องของเป็นคนใจดีใจบุญนะคะเมตตาเป็นผู้ให้นั่นเองผู้ให้ย่อมเป็น ที่รักแล้วก็ผู้ให้ย่อมได้รับคืนนะคะ ตรงนี้พลังงานคือพลังงานดีๆเนี่ยของเพื่อนๆมี ในระดับที่สูงนะครับดังนั้นก็จะสามารถที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ ครูใหญ่มีความเป็น ภาวะผู้นำนะคะ มีความประนีประนอมเข้าใจจิตใจผู้อื่น จึงสามารถจัดการสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็เรียกว่าเก่งทั้งงานทั้งคนนะคะ ท้ายที่สุดทุกสิ่งอย่างนี่แหละค่ะเพื่อนๆจะสามารถ ประสบความสำเร็จได้รับความชัยชนะนะคะชัยชนะเป็นของเพื่อนๆได้ในที่สุดค่ะ ค่ะครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ